สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานมื้อนี้พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพี่น้องแซ่บๆนำกันนี่ พี่น้องว่าหยัง พี่น้องเคยกินบ่พี่น้อง นี่ก็คือสาหร่ายพวงองุ่นพี่น้อง สาหร่ายพวงองุ่น เฮาสิเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ๋ย มา ใส่ส้อมนี่ละ เอาเลยดิพี่น้อง บัดนี้แซ่บๆนำกันบัดนี้ ฮะ ลองเบิ่งก่อน พ่อใหญ่ตุ่ยบ่เคยลองจักเทื่อ เห็นแต่คนอื่นเขากิน เดี๋ยวอีกคำหนึ่งนะพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ่ยสิบอกอารมณ์ในด้านการกิน แซ่บๆ แซ่บๆนำกันพี่น้อง เอาคำใหญ่ๆเลย เยี่ยมบาดนี้ ทานอภัยเด้อพี่น้อง มันฟุ้งใส่ตา อื้อหือ อารมณ์คือจั่งเฮากินหอยแครงอะพี่น้อง หอยแครงจั่งใดจั่งซั่นเลย เนาะ จักสิใส่มือใส่ส้อม เอานี่เลย เขาสิเป็นเม็ดๆแบบเนี้ยพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย แซ่บๆ แซ่บๆ อื้อหือ ได้การเลยพี่น้องเอ๋ย น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ บัดนี้ รสจัดจ้านเลย ฟังเสียงพ่อใหญ่ตุ่ยยำพี่น้อง กวบกวบกวบ เห็นไหม เป็นเม็ดๆ ไข่ๆ อื้อหือ แซ่บมาก คันแม่นกับแกล้มก็ทาเด้อพี่น้อง ก็หอยแครงคักๆเนี่ยนี่พี่น้องเอ๋ย อื้อหือ เป็นปุ่มๆ ย่อยๆ งามๆ พี่น้อง งามๆ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด หอยแครงนะครับ นี่พี่น้อง อารมณ์กินเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งสองช่องทางเด้อ มื้อนี้เด้อ เฟซบุ๊กและยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ จิ้มหลายบ่ได้ เผ็ดแฮงพี่น้อง ครับ เสียงพ่อใหญ่ตุ้ยยำได้ยินบ่พี่น้อง หยุมมาเลยเนี่ย มันสิถนัดกว่า หยุม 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 น้ำย้อยหยดหยด ครับ อีกคำหนึ่งนะพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายมันบ่หมดหรอกพี่น้อง มันหลายโพด เอาส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเมนูนี้ สาหร่ายพวงองุ่น จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้อง เอามาฝากพี่ต้อนน้องเหมือนเดิมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พ่อใหญ่ตุ่ยก็ลาพี่ลาน้องไปก่อน เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ